หาดูอะไม่รู้จำไม่ได้
ยังไม่ลืมเธอ ฉันยังรักเธอเสมอ ยังไม่มีใครแทนเธอได้เลยฉันมองตาเธอก็รู้ว่าหัวใจของเธอยังไม่เคยเปลี่ยนเลย ได้ไหมฉันว่าถึงเวลากลับมาคบกันเถอะเพราะตอนนั้นที่เลิกกันไป เรานั้นยังรักกันอยู่ใช่ไหม
ทำไมวันนี้ดูเงียบซึมไป
ลาพอแล้วทั้งที่หัวใจเราก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย จะกลับมาคบกันอีกได้ไหมฉันว่าถึงเวลากลับมาคบกันเถอะเพราะตอนนั้นที่เลิกกันไป เรานั้นยังรักกันอยู่ใช่ไหม กลับมาคบกันเถอะ Please please baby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 . อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me อย่ามาเล่นกับใจ Yeah หน้าตาอาจจะดูน่ารักแต่หัวใจฉันบางทีก็ใจรักใช่ไหม ได้สิ I show it to you tonight Breaking and breaking like หยุดเอาไว้เก็บเอาไว้ มันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้ มันรักจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me อย่ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา Yeah yeah รักจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me อย่ามาเล่นเล่นกับใจ Boy อย่ามาเล่นกับไฟ มันรักจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยอย่ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fine boy, fine boy, yeah yeah Fine boy, fine boy, yeah yeah. โทษที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้คำว่าเหงาคำว่าว่างเปล่าก็ไม่รู้สะกดยังไง ก็เข้าใจคนมีความรักก็เป็นอย่างนี้ คนคิดถึงก็โทรมาเลยนะชอบอะไรก็หาให้เลยนะเกิดมาฉันก็ไม่เคยเจอคนที่รักฉันที่เธอ เพราะอย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่คืออะไรที่ฉันต้องการต้องการได้มีเธอนั้นใกล้ๆ ว่าจะมีเธอในหัวใจ ก็ไม่เคยลองให้รักมันดีเท่าไร รู้นี้เป็นแฟนกัน ตั้งแต่ with you ที่มันเสียใจและดีใจจะเป็นธรรมดาเหมือนวาเลนไทน์ เล็กๆที่เป็นธรรมดาแต่ยังทำไม่ได้แค่อยู่กันทุกเวลา เหนื่อยแค่ไหนก็หายแค่มีคนเดียวในสอง life ที่เราที่แค่ไหน ตื่นทุกเช้าต้องฝันร้าย หากโลกนี้เป็นอย่างไรก็จะทิ้งมันเอาไว้แค่ได้เธอ จะรอแค่เธอ นี่คืออะไรที่ฉันต้องการได้มีเธอนั่งใกล้ๆรู้วันนี้ ว่าจะมีเธอในหัวใจ รู้นี้เป็นแฟนกัน Every time you kiss me when you say you love me Every time you kiss me when you say you love me.
เพราะไม่มีอะไรดีเท่ากับสุขภาพที่ดี
ใช่สุขภาพที่ดีครับผม
ถูกต้องพี่พีล่ะคะ
ซื้ออะไรเหรอครับ
ให้ตัวเองปีใหม่นี้
เราซื้อทุกวันอยู่แล้ว
เมื่อกี้คือข่มหรือเปล่านะ
ไม่ไม่เราเราเราซื้อนู่นซื้อนี่ประจำแต่ว่าถ้าถ้าให้อะไรให้ตัวเองก็เนี่ยเหมือนกันก็คือให้เวลากับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
หาเวลาไปพักผ่อนครับผม
เป็นการให้อะไรตัวเองใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ที่นี่
ใช่เป็นการให้อะไรตัวเอง
ไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ ปอแนะนำให้มองด้านข้างค่ะ ประทับใจเยาวราชกรุงเทพมาก ไม่ว่าจะกรี๊ดพีพีบิวกิ้นหรือเกิดอะไรขึ้นนะคะ ป้ายลดค่ากำเนิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือชูเหนือเหนือหัวเลย ตอนแรกมองมานึกว่าป้ายแฟนคลับพีพีบิวกิ้น
แต่จริงๆแล้ว
นางฉวยโอกาสแจ้งว่าร้านนางลดค่ากำเนิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าอยากซื้ออะไรไม่รู้จะซื้ออะไรสามารถเดินในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ได้เลยนะคะ อะไรนะคะ ลดอะไรนะคะ ลดค่ากำเนิดตอนนี้เยาวราชสินทวีเริ่มไม่ยอมแล้วนะคะ
<laughs>
ชูป้ายกันใหญ่เลย ยังไงไม่รู้จะซื้ออะไรเรามาซื้อทองเพื่อความเป็นมงคลด้านข้างได้นะคะคำต่อไปค่ะ
ครับ
เหมาะกับน้องทั้งสองมาก เรามี eat เรามี shop แล้วคำต่อมาคือ play เล่น play ถ้าอะไรวะ play บิวกิ้นเขาเล่นกับไปแล้วเขาไปบอยแล้ว
คุณน้อยจะไม่มี อ่า
พูดเถอะปอขอกรี๊ดเพราะอะไรรู้ไหมเขาร้องสดจริงๆนะ แล้วเวลาไปงานแล้วเขาร้องสดกันอย่างเงี้ย
อืม
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินมืออาชีพ
ขอบคุณครับ
ไม่มี backing track ไม่ร้องจริงๆออกมาอย่างเพื่อทุกคนจริงๆ คำถามต่อไป ถ้าคำว่า play ว่างๆเล่นอะไรกัน คิดอะไรอ่ะ
ว่างๆเล่นอะไรกันนะครับ
เล่นอะไรกัน
เล่นเกมครับ
โอ้โหพี่ก็เล่นเกม
เล่นเกม
เออ มีเกมอะไรพอแชร์เราได้ไหม
แชร์ไม่ได้เขาไม่ให้บอกยี่ห้อ
อ๋อโอเคโอเค เอออ่ะเล่นเกมเป็นยังไง
เล่นเกมเล่นเกมในโทรศัพท์
เล่นเกม
เล่นเกมในโทรศัพท์นะคะ
อ่า
คำต่อไป อันนี้ดีมาก เพราะใกล้ปีใหม่แล้ว เหมาะที่เราจะต้อง happy ทำท่า happy ของทั้งสองท่านค่ะ ไปค่ะ happy อ่า ฝั่งข้างบนบอกไม่เห็นข้างบนบอกไม่เห็นขอ happy หน่อย happy
เจอทุกคนก็ happy อยู่แล้วไง
อ่า
ใช่ถ้าถามว่าความสุขในช่วงนี้ของ พี พี บิวกิ้นคืออะไรคะ
ก็ได้ได้มาทำงานก็ดีใจแล้ว <laughs> จริงๆแล้วได้มีงานทุกคนแบบช่วงนี้ก็ได้มาเจอทุกคนก็ดีใจได้แบบไปเจอทีมงานเจออะไรเงี้ยเจอพี่โอปอลไงเจอ
ครับ
บ้า
เจอท่านผู้ว่าก็ดีใจครับ
เกลียดการเป็นการเป็นงานใน volume นี้มากๆก็คือ happy
happy ครับ
พีพีอะครับ
ความสุขของพี่ล่ะครับ
ครับ
การที่ได้มายืนตรงนี้นะครับที่ RobinsonLifestyleRatchaphruekษ์
โอ้ย
เพราะแบบพี่ได้กลิ่นแบบของแอร์ใหม่ที่ชอบมาก
โอ้ย
มันเป็นกลิ่นความใหม่ความทันสมัยไม่ว่าจะเหนื่อยล้า
ใหม่หมดเลยอ่ะ
ทันทีที่เราเข้ามาเราก็คือเย็น
ใหม่หมดเลยยกเว้นพรมเนี่ยทำไมเก่าจัง
จริงๆใหม่แหละค่ะพวก
มัน
ไม่ใช่
แกขึ้นมาเต้นกันเมื่อกี้
ผ่านการเต้นมาแล้ว
อ๋อ
และมาถึงข้อสุดท้ายค่ะทำท่า love
เหรอ
love ไงมองพี่ทำไมอย่ามองพี่ love อ่
อ่า
แล้วเรา love love
า
love love
อันนี้แบบรักเบา
ครับ
บนนั้นไม่เห็นบนนั้นไม่เห็น love อะไรนะคะขอ love ใหญ่ๆได้ไหมคะ
เวอร์มากเวอร์มาก
บ้ามากข้างหลังไม่เห็นหรอคะไม่เห็นโอ้ต้องเห็นอ่ะข้างหลังไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวไปดูในทวิตเตอร์แล้วกันนะ
อ๋อค่ะพี่ชาติเราคือการพูดออกไหมตอนนี้เมื่อสักครู่กล้องรัวมากอย่าลืมติดแฮชแท็กแฮชแท็กเราคืออะไรคะ RobinsonLifestyleRatchaphruekx BKPP
อ
ข้างหลังเห็นแล้วเนาะชุบชุบเมื่อกี้เราก็อยากจะดื่มด่ำกับ
ืม
moment เมื่อกี้จนพี่ชาติมาเรียกเอาข้างบนงั้นขออีกครั้งหนึ่งหัวใจใหญ่ๆให้กับแฟนๆที่นี่เนาะ Love และนี่คือบิวกิ้นพีพีค่ะ
ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอคำว่า love พี่โอปอต้องถามว่า ถ้าอยากบอกรัก อยากบอกรักใคร
ของผมนะ ตอนเอ้ย ยังไม่ทันตอบเลย เราเล่นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าความรักในในตอนนี้เลยนะครับที่
อึกอัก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 
อยากจะมอบให้ที่สุดเลยนะก็คงจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก
ค่ะ
เอ้ยยังไม่ตอบเลย โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ครับผมอ่า เรามา Eat Shop Play ด้วยกันแล้วเราก็มีความสุขมีความรักด้วยกันครับ
เก่งมาก
เก่งไหม ขอบคุณมาก
แฟนคลับเชียร์มากเชียร์มาก
พีพีเก่งเหมือนกัน
พี่พีนะลูก
พูดสโลแกนเลยละกัน
อ่า
Eat Shop Play นะครับผมครบจบทุกสไตล์ที่นี่ทุกไลฟ์สไตล์ที่นี่ที่โรบินสันนะครับไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ครับผม
อ่า
อ่าลูกค้ายิ้มใหญ่แก้มปีเลย
คือตัว ลูกค้ายืนลูกค้ายืนยืน
ลูกค้าชอบมาก
ยืนซอยเท้าได้ลูกค้ายืนซอยเท้าได้แล้วนะคะ ทีนี้ฝากผลงานหน่อยดีกว่า เมื่อกี้มีเพลงใหม่มีซิงเกิลใหม่อะไรกันด้วย
ครับ
ฝากผลงานกับแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่นี่ได้เลยค่ะ
ครับก็ อย่างแรกเลยนะครับก็อยากจะฝากโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์กับทุกคนอีกรอบหนึ่งนะอันนี้แบบอย่างเป็นทางการนะสำหรับงานวันนี้นะครับผมแล้วก็ผมเพิ่งมีเพลงปล่อยไปเมื่อ ประมาณโอ้เดือนกว่าแล้วครับนานแล้วก็ ฝากไปดู เอ็ม วี ดูอะไรได้นะครับที่ช่อง Billkin Entertainment ครับแล้วก็ รอเจอกับ อะไรใหม่ๆอีกเร็วๆนี้แล้วกันครับ
ค่ะ
ครับ
ติดตามได้กับบิวกิ้นค่ะ
ขอบคุณครับ
พีพีนะคะ
ก็ฝากซิงเกิลที่ที่เพิ่งร้องไปเมื่อกี้แล้วกันนะครับผม Fireboy นะครับก็ดู เอ็ม วี กันได้แล้วแล้วก็ไปฟังกันด้วยที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับและสุดท้ายนะครับฝากนี้ด้วยนะครับผมโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือกับบิวกิ้นและพีพีค่ะ เดี๋ยวเราจะเชิญบิว